สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันหลายรอบเนาะสองรอบหรือ 3 รอบจำไม่ได้นะคะมีคำถามมานะคะจากสมาชิกห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์ by Magrood นะคะ ซึ่งสมาชิกท่านนี้เรียนที่โรงเรียนในระบบนะคะ คือ SAS 1 เนาะ Svenska som andraspråk 1 นะคะ SAS 1 แล้วก็คำถามที่ถามมาก็คือว่าสงสัยเรื่อง prefix กับ suffix นะคะ แล้วก็ uttryck Magrood ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองส่งโจทย์มาให้ Magrood ดูเนาะจะได้รู้ว่ายังไงนะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการทำการบ้านในการเรียนไม่ว่าจะเป็น SFI หรือว่า SAS SAS Grund SAS 1 SAS 2เนี่ยนะคะ ขั้นแรกเลยคือเราจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนเนาะว่าเขาสั่งอะไรเขาถามหาอะไรนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ใครที่อยู่แชร์ได้นะคะ ช่วยแชร์ไปได้นะคะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ Magrood พักนะคะ ไม่ได้ทำงานเยอะก็จะไลฟ์อัดไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำงานเริ่มทำงานเต็มตัวนะคะ เริ่มทำงานล่ามแล้ว โอเค ดูก่อนนะคะ ใครที่ฟังอยู่แชร์ได้นะคะ ใครที่ผ่านมาเดี๋ยว Magrood หาไลฟ์ตัวเองให้เจอก่อนนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะคือขั้นตอนการทำการบ้านนะคะ ขั้นตอนการทำการบ้านเวลาครูเขาสั่งมาขั้นแรกเลยคือเราจะต้องเข้าใจนะว่าเขาสั่งยังไง แล้วการจะเข้าใจโจทย์เนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเกิดโจทย์เขาเขียนมายาวนะคะ Magrood แนะนำให้ตัดเป็นสั้นๆ ตัดเป็นสั้นๆ แล้วแบ่งหมวดหมู่เหมือนที่ Magrood ทำนะคะ Magrood ไม่ได้เอาของจริงของเขามาให้ดูนะคะ เพราะว่าเกรงใจเจ้าของเกรงใจคุณครูของเขานะคะ แต่เอามาให้ดูเป็นคร่าวๆว่า เวลาเราได้ประโยคยาวๆมาเนี่ยนะ เราควรจะทำแบบนี้ค่ะ ตัดให้มันสั้นลงนะคะ เดี๋ยว Magrood ขอแชร์แป๊บหนึ่งแชร์ตืดๆไปที่ห้องติวไวยากรณ์กับห้องภาษาสวีเดนออนไลน์นะคะ แล้วก็ห้องภาษา โอเค โอเคค่ะนะคะ ขั้นตอนการทำการบ้านไม่ว่าจะเป็น SAS หรือว่า SFI ก็คืออันแรกอ่านโจทย์ให้เข้าใจ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยว Magrood จะอ่านโจทย์ของสมาชิกท่านนี้ให้นะคะ muntlig redovisning โจทย์ของครูมาว่าอย่างนี้ค่ะ โจทย์ของครูเขียนว่า läs นะคะ สักครู่อันนี้นะคะจะต้องเป็น läs läs อันนี้เป็นประโยคคำสั่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า läs ใช้ läs เฉยๆไม่ต้องเป็น läsa läser นะคะ เพราะมันเป็นประโยคคำสั่งจะต้องใช้ช่องแรกนะคะ ในห้องเรียนของ Magrood เราเรียกกันว่าช่องแรก läs text Y Och เอ้ย läs text X och Y นะคะเขาบอกให้อ่านเนื้อหาที่ชื่อ X แล้วก็ชื่อ Y นะคะ คือที่คุณครูเขาให้ในห้องเรียนนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็เขียนคำสั่งอีกว่า öva på öva på อันในโจทย์ของคนนี้ครูเขียนมาติดกันเลย Magrood ก็แนะนำว่าให้แยกออกเป็นแบบนี้นะคะ öva på ให้ฝึก öva öva นะคะ แปลว่าฝึกนะคะ ฝึกอะไร ฝึกคำศัพท์ ord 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 นะคะ แปลว่าคำฝึกคำนะคะ ถ้าเป็นคำที่เป็นทางการเนี่ย เขาจะเรียกว่า glosor glosor คือคำศัพท์นะคะ ord คือคำนะคะ คุณครูให้ฝึกคำ นอกจากนี้คุณครูให้ฝึก ordbildning ordbildning นะคะ อันนี้เราต้องเริ่มตอนนี้ใครที่ติดตาม Magrood ก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าเราจะมีการสร้างคำนะคะ ordbildning อ่ะ ord บวกกับ bildning นะคะ ord ก็คือคำ bildning คือการสร้าง และคำว่า bildning มาจากคำว่า bilda เป็นคำกริยานะคะ เมื่อเช้าในห้องติวไวยากรณ์สอนไปแล้วนะคะว่า bilda เนี่ยสามารถเอามาบวกกับ ning bildning แปลว่าการสร้างนะคะ bilda แปลว่าสร้าง bildning การสร้าง ordbildning ก็คือการสร้างคำ การสร้างคำนะคะ ซึ่งการสร้างคำมันจะมีหลักๆ 2 แบบ แบบแรกคือสร้างคำใหม่เลย เช่นคำว่า modem modem โมเด็มนะคะ เป็นคำใหม่ เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นก็สร้างคำใหม่มา หรือการสร้างคำอีกแบบหนึ่งก็คือการผสมคำ การใช้ affix นะคะคำที่เอาไปเติมในคำอื่นๆนะคะ ซึ่งถ้าเติมข้างหน้ามันจะเป็น prefix ถ้าเติมข้างหลังมันจะเป็น suffix อันนี้สอนไปในห้องติวไวยากรณ์แล้วนะคะ เข้าไปดูได้โอเคนะ การสร้างคำเราสามารถที่จะเปลี่ยนคำจากคำกลุ่มหนึ่งไปเป็นคำกลุ่มใหม่ได้ เช่นคำว่า bilda สามารถสร้างเป็นคำใหม่ bilda แปลว่าสร้างใช่ไหมถ้าต้องการทำให้เป็นกลุ่มคำใหม่เป็นคำ bilda เป็นคำกริยาทำให้เป็นคำนามก็ bildning อันนี้ก็คือการสร้างคำแบบหนึ่งนะคะโอเคนะ คุณครูเขาให้ฝึกพออ่านเนื้อหาแล้วคุณครูเขาให้ฝึก ordbildning ก็คือการสร้างคำนะคะ นอกจากนี้คุณครูก็ให้ฝึกเกี่ยวกับเรื่อง stammar stammar นะคะ stam stam แปลว่าโคน โคนต้นไม้ stam ในบริบทของเรื่องภาษาก็คือรากศัพท์โคนของคำศัพท์ เช่นคำว่า bilda เมื่อกี้นะคะ bilda อันนี้เป็นโคนของมัน โคนของมัน แล้วมาบวก suffix คือ ning ตัดอออกนะคะ คือเวลาที่เรารู้เรื่องการผสมคำ การเปลี่ยนคำ การผันคำ แล้วรู้ว่าต้นฉบับต้นรากเหง้าของมันคืออะไร มันจะทำให้เราเดาคำศัพท์ได้ง่ายโอเคนะ สมมติว่าเราเห็นคำว่า bildning bildning แล้วเราเคยฟัง Magrood ไลฟ์มาหลายรอบแล้วว่าคำว่านิ่งเนี่ย ไอ้นิ่งเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อทำคำกริยาให้เป็นคำนาม ก็แสดงว่าคำกริยามันน่าจะเป็น build bilda นะคะ เดาได้แปลว่าการสร้างคำอย่างนี้เหมือนกัน handling handling นะคะ เรารู้ว่าอ๋อ Magrood บอกว่าไอ้ ing ing ไอ้คำพวก ing ing อะไรพวกนี้ ing ing นิ่งนิ่งเนี่ยมันคือแปลว่าการ การ เพราะฉะนั้นรู้แล้วแปลว่าการ แล้วเป็นดูรากศัพท์ของมัน hand handla เรารู้ว่า ing เนี่ยมันจะ ไปเติมท้ายคำกริยาคำกริยามักจะลงท้ายด้วยอนะคะ เวลาที่จะเปิดพจนานุกรมคำกริยามักจะลงท้ายด้วยอนะคะ handla แปลว่ากระทำเพราะฉะนั้น handling แปลว่าการกระทำอันนี้คือประโยชน์ของการรู้เรื่อง ordbildning การสร้างคำนะคะ โอเค ระหว่างนี้ดูใครดูอยู่ทักทายกันมาได้นะคะ ทักทายกันมาได้นะคะโอเคนะ ต่อไป prefix คุณครูเขาให้ศึกษาเรื่อง prefix ซึ่ง Magrood อธิบายไปแล้วในห้องติวไวยากรณ์ ศึกษาเรื่อง suffix อธิบายแล้ว แล้ว อันนี้ uttryck uttryck เนี่ยนะคะมัน uttryck ในภาษาสวีเดนมันหมายถึงคำหรือกลุ่มคำที่พูดออกมาแล้วมันสื่อสารได้ เห็นภาพว่ามันคืออะไร จะแปลว่าสำนวนก็ได้แปลว่าวลีก็ได้นะคะ ซึ่ง uttryck บางทีเป็นประโยคก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ Magrood ช่วย Magrood ก็บอกว่าอันนี้ต้องอ่านเนื้อหาเองคำสมมติว่าจะบอกว่าให้ Magrood สอนเรื่อง uttryck เนี่ยคือมันก็มีค่าเท่ากับให้ Magrood สอนคำศัพท์สวีเดนทั้งหมด ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เราจะต้องอ่านในเนื้อหานี้ แล้วก็จดสำนวน จดสำนวนคือ uttryck เนี่ยค่ะสำนวนหรือประโยคที่น่าสนใจจดออกมา แล้วก็มาแต่งประโยคตัวอย่างเอง หรือจดจากในเนื้อหาก็ได้ อันนี้คือวิธีที่ Magrood เรียนภาษาสวีเดนนะคะ จดสำนวนที่น่าสนใจเอามาไว้ใช้เองในภายหลัง โอเคนะคำต่อไปโจทย์ที่คุณครูเขาให้ทำเวลาที่อ่านเนื้อหาสองเนื้อหานี้นะคะ ก็คือ metaforer metafor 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 แปลว่าอุปมาอุปไมยค่ะ อุปมาอุปไมยนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบนะคะ อย่างเช่น hungrig som en häst เช่น hungrig som en häst หิวเหมือนม้า อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ snabb som อะไรไม่รู้ นึกไม่ออกนะคะ จะเป็นสำนวนที่จะเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยนะคะ โอเคนะ ต่อไปสิ่งที่จะต้องศึกษาก็คือ fraser fraser แปลว่าวลี วลีหมายถึงคำมากกว่าหนึ่งคำมาอยู่ด้วยกัน แล้วยังไม่ได้สมบูรณ์พอที่จะเป็นประโยคนะคะ โอเคนะ ซึ่งเราในประโยคเราสามารถเอา fraser หรือเอาวลีเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของมันได้ โอเค อันนี้คือสิ่งที่คุณครูให้ฝึก ซึ่งมันก็คือเป็นสิ่งที่ Magrood ใช้ตอนที่ Magrood เรียนภาษาสวีเดนเหมือนกันนะคะ เวลา Magrood อ่านหนังสือ เวลา Magrood อ่านหนังสือเนี่ย ก็จะดูคำที่น่าสนใจจดออกมาไว้ แล้วเวลาจดคำศัพท์ Magrood ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มว่าอันนี้เป็นกลุ่มคำนามคำกริยา ถ้าเป็นคำนาม Magrood ก็จะหมายเป็นกลุ่ม N กลุ่ม S กลุ่ม N เป็น N แบบไหน N ที่ทำให้เป็นพหูพจน์ต้องเติม er หรือ ar Magrood แบ่งย่อย จะเป็นคนที่คิดเป็นแผนผังความคิดนะคะ เวลาคิดอะไรแล้ว Magrood คิดแบบว่าจัดกลุ่มแล้วก็แตกแยกย่อย โอเคนะคะ ทีนี้เสร็จแล้ว แล้วคุณครูก็เขียนโจทย์มาอีก obs obs ตรงนี้นะคะ OBS ย่อมาจาก observera observera แปลว่าโปรดสังเกต โปรดสังเกตว่านะคะ โปรดสังเกตว่า หรือว่าหมายเหตุก็ได้นะคะ ครูเขียนว่า gäller alla texter till kapitlet under veckorna fram till prov gäller alla texter till kapitlet under veckorna fram till prov นะคะคำสั่งตรงนี้เนี่ยที่ครูสั่งตรงนี้เนี่ยนะ คือใช้ gäller แปลว่าใช้กับมีผลบังคับใช้กับนะคะ gäller คำสั่งตรงนี้สีฟ้าเนี่ยนะคะ คือใช้กับ text ใช้กับเนื้อหาทั้งหมดเลยของบทนี้ในช่วงสัปดาห์นี้ไปจนถึงสอบนะคะ ไปจนถึงมีการสอบ โอเค ใครที่ดูอยู่เขียนตอบโต้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ Magrood ไม่ดุค่ะ ไม่ดุนานๆจะดุที เวลาดุแล้วนักเรียนในห้องชอบนะคะ บอกว่ามันได้อารมณ์ดุแล้วจำค่ะ แต่นานๆ Magrood จะดุทีนะคะ ไม่ค่อยชอบดุโอเค แล้วโจทย์คุณครูก็บอกว่า muntlig redovisning till bok 2 นะคะ ถามคำว่า redovisning มาจากคำไหนคะ เป็นการสร้างคำจากคำไหนคะ เป็นการผันคำจากคำประเภทไหนไปเป็นคำประเภทไหน ใครที่ตอบอยู่ ใครที่ดูอยู่ช่วยตอบมาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ฝึก ถ้าตอบผิด Magrood จะได้แก้ให้ ถ้าตอบถูกเราจะได้มั่นใจ โอเคนะ เห็นเลย พอดูอย่างนี้ใช่ไหมคะ redovisning ตัดอันนี้ออกก่อนค่ะ ตัดเห็น ning ตัด ning ออกก่อนเลย เห็นคำว่า ning โอเคนะ แปลว่าการ เห็นคำว่า ning เนี่ยแปลว่าการ โอเคนะ ning แปลว่า การ redovis redovis อันนี้มันเป็นคำกริยา ใส่ a ไปให้มันก่อน redovisa redovisa แปลว่า รายงาน รายงานหรือว่าแถลง แสดง แถลง แสดงนะคะ redovisa โอเคนะ เพราะฉะนั้น redovisning ก็คือการรายงาน โอเคนะคะ การรายงาน การรายงานแล้ว muntlig ถามว่า muntlig เป็นคำประเภทไหนคะ redovisa เป็นคำกริยา redovisning เป็นคำนามนะคะ แล้ว muntlig เนี่ยนะคะ มันเป็นคำคุณศัพท์ค่ะ ในห้องติวไวยากรณ์มีสอนแล้วนะคะว่าลงท้ายด้วยอันนี้ลงท้ายด้วย ig เนี่ย เป็น suffix เป็นคำต่อท้ายคำที่ทำให้คำนามเป็นคำคุณศัพท์นะคะ muntlig แปลว่าด้วยวาจา มาจาก mun ที่แปลว่าปาก ปากเปล่านะคะ ก็คือรายงานหน้าชั้น รายงานปากเปล่า รายงานด้วยวาจา นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นถ้ารายงานเป็นตัวหนังสือเขาก็จะใช้คำว่า skriftlig นะคะ skriftlig skriftlig redovisning โอเคนะ เขาจะให้รายงานปากเปล่านะคะ หนังสือเล่มที่2เนาะแล้วครูก็บอกว่า låna och börja läs แต่ถ้าเป็นมะกรูดมะกรูดจะเขียน börja läsa เพราะอะไรคะ เพราะว่า börja เป็นกริยาช่วย läsa อยู่หลังกริยาช่วย börja เพราะฉะนั้น läsa ควรจะเป็นช่องที่2นะคะ ช่องที่ 2 ช่อง infinitive โอเคนะคะ låna och börja läsa แล้วครูก็บอกว่า tänk på ให้คำนึงถึงอะไร tänk på แปลว่าจงคำนึงถึง tänk på เวลาอ่านหนังสือนะคะ ที่ครูสั่งให้เนี่ย karaktärer karaktärer ก็คือตัวละคร ตัวละครในหนังสือนะคะ ต่อไป tid คือเวลา miljö แปลว่าสภาพแวดล้อม เวลาเราอ่านหนังสืออ่านนิยายหรืออ่านอะไรเนี่ย ให้คำนึงถึงตัวละครนะคะ ตัวเอกในเรื่องตัวพระเอกพระรองนางเอกอะไรก็ว่าไป ตัวละครมีใครบ้าง แล้วคำนึงถึงเวลาว่าเป็นแบบว่าหนังสือสมัยปัจจุบันหรือเวลายุคไหนช่วงไหนสมัยไหน miljö คือสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมนะคะว่าที่ประเทศอะไรเป็นต้นนะคะ แล้วก็ vad vill författaren säga med boken vad vill författaren säga med boken นักเขียนเนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไรต้องการจะกล่าวอะไรนะคะ หนังสือที่เขาเขียนเขาต้องการจะบอกอะไร โอเคนะคะ เสร็จละแล้วนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อันนี้คือขั้นแรกนะคะ ในการที่จะทำการบ้าน ขั้นแรกคืออ่านโจทย์ให้เข้าใจ อ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ ขั้นที่ 2 ก็คือครูสั่งให้อ่านแล้วก็อ่านนะคะ ขั้นที่ 3 คือเราจะต้องทำความเข้าใจเนี่ยพวกนี้ utbildningsstamma คำสั่งของครูที่เขาสั่งมา ถ้าไม่เข้าใจมาสมัครเรียนได้ค่ะ มาสมัครเรียนได้ที่ห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์ by Magrood นะคะ ถ้าใครต้องการเข้าใจหลักภาษาสวีเดน เข้าใจไวยากรณ์สวีเดนอย่างง่ายๆเลยนะคะ อธิบายกระจ่างชัด แนะนำให้มาลงเรียนนะคะ อีกไม่นานมะกรูดจะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ จริงๆจะปรับราคาขึ้นตั้งแต่เดือนเมษาวันที่ 1 เมษาแต่ติดโควิดก็เลยยังไม่ปรับราคา แต่อีกไม่นานจะปรับราคาขึ้นนะคะ คาดว่าน่าจะเป็น 1 ตุลาจะปรับราคาขึ้น ตอนนี้ยังได้ราคาเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะเรียนรีบมาสมัครเรียนนะคะโอเคนะ ยังไงก็เจอกันในห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์นะคะใสปิ๊งรู้จริงทุกประเด็นค่ะ ไวยากรณ์เป็นหัวข้อที่มะกรูดชอบมากที่สุดนะคะ โอเค ก็มีคนสงสัยนะคะว่าเรียนกี่ชั่วโมง บอกไม่ได้นะคะ คือที่แน่ๆเกิน 280 เกินน่าจะเกิน 300 ชั่วโมงแน่ๆนะคะ เพราะว่าในหนังสือที่มะกรูดจะแถมให้มันมี 250 หน้า และแต่ละหน้าเนี่ยใช้เวลาสอนโดยเฉลี่ยนะคะ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะ แต่ละหน้านะคะ แล้วนอกจากจะสอนตามหนังสือเป็นหน้าๆไปแล้วเนี่ยมะกรูดก็มีแถมอย่างนี้ค่ะ เวลามีคำถามมานะคะ เวลามีคำถามมาก็จะมาทำไลฟ์ตอบให้นะคะโอเคนะ เรียนเวลาใดเรียนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มาดูไลฟ์ย้อนหลังก็คือเป็นคลิปนะคะ มาดูคลิปย้อนหลังได้ ถ้ามีคำถามมะกรูดมาไลฟ์ตอบให้ แล้วก็ตัวอย่างประโยคให้เป็นภาษาสวีเดน อธิบายเป็นภาษาไทยโดยคนไทยนะคะ แล้วก็ตัว Magrood เองเนี่ยเคยเรียนไวยากรณ์สวีเดนที่มหาวิทยาลัยอุปซอลานะคะ ชอบมาก Magrood เรียนไวยากรณ์สวีเดนในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ โอเคนะ แล้วก็ประสบการณ์ก็เรียนภาษาสวีเดนใช้ภาษาสวีเดนมา 26 ปีนะคะ เกินครึ่งชีวิตของตัวเองแล้ว แล้วก็บทเรียนก็คือดูเป็นคลิปดูเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราสะดวกที่ไหนก็ได้ขอให้มีเน็ตนะคะ แล้วก็ไลฟ์ตอบคำถามบอกไปแล้วเนาะ ตอบตรงเป้านะคะ คือถ้าเราต้องการถามคำถามอะไร แล้วถามครูที่โรงเรียนยังไม่กระจ่าง เพราะว่าครูก็อธิบายเป็นภาษาสวีเดน ถามแฟนที่บ้าน เขาก็ตอบไม่ค่อยได้ ไม่ใช่เขาโง่นะคะ เขาฉลาด เพียงแต่ว่าเหมือนกับคนมาถามหลักภาษาไทยกับเรา เราก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่เรารู้โดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแฟนตอบไม่ได้ไม่ต้องหงุดหงิดใส่กันนะคะ เขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว โอเคนะ มีตัวช่วย จ่ายค่าเรียนนิดนึงแล้วจะรักษาสันติภาพในครอบครัวมาลงเรียนกันเถอะนะคะ คุ้มสุดคุ้มนะคะ อันนี้เป็นทางด่วนนะคะ สอนจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง แล้วปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องนั่งใกล้กันนะคะ ปลอดภัยจากโควิดนะคะ เพราะว่าเป็นการเรียนออนไลน์เนาะโอเค คิดถึงคิดถึง อุ้ยสวัสดีค่ะ คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยว Magrood กลับถึงบ้านแล้ว Magrood จะ สอนต่อนะคะ เรื่อง adverb เรื่องคำกริยาวิเศษ แล้วก็ช่วงเดือนสิงหาไปครึ่งเดือนสิงหากลางเดือนเป็นต้นไปไปถึงกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปถึงกลางเดือนกันยาจะยุ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีงานล่ามเยอะมาก ต้องเที่ยวเยอะมาก โอเคนะ ใครสนใจเรียนก็ติดต่อทีมงานได้นะคะ ติดต่อน้องเคสได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวอย่างเวลาที่ Magrood สอนก็จะเป็น mind map แล้วก็อธิบาย mind map อย่างละเอียดนะคะ mind map พวกนี้สมาชิกในห้องนักเรียนในห้องปริ้นออกมาดูได้ปริ้นออกมาหรือว่าจดวาดตามยิ่งดีนะคะ ยิ่งใช้ประสาทสัมผัสหลายส่วนยิ่งได้ผลนะคะโอเค มีอะไรอีก อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างค่ะ อันไหนอย่างเช่นเรียนเรื่อง prefix suffix ใช่ไหมคะ Magrood ก็มี suffix มาให้ แล้วก็มีอธิบายอย่างละเอียดเลย แล้วมีแปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะ ว่าแปลว่าอะไร ใครอยากดูอย่างละเอียดเข้าไปดูในห้องเรียนนะคะ โอเค มีอะไรอีก ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าติดต่อน้องเคส แล้วน้องเคสยุ่งอยู่ก็ติดต่อน้องกิ๊กได้นะคะ แต่ติดต่อน้องเคสเป็นหลักเนาะ โอเค ยังไงก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับบทเรียนนะคะ บทเรียนถามมาได้นะคะ ถ้า Magrood ตอบช้าทวงมาได้นะคะ แล้วเจอกันในวันต่อๆไปค่ะ เดี๋ยว Magrood ไปเล่นน้ำก่อน เล่นน้ำทะเล อย่าเล่าเรื่องขำๆ เล่าให้น้องสาวฟังว่ามาอยู่ชายทะเลที่เมืองอุดวัลละน้องสาวบอกว่าเก็บหอยนางรมหอยมันเยอะ เก็บหอยมาฝากหน่อยนะคะ มีหอยแมงภู่กับหอยนางรม Magrood บอกเก็บไม่ได้ พี่ไปถือศีลมา เพิ่งไปถือศีลมาจะกลับมาจะเก็บหอย พี่ไม่ต้องกินเองไม่เป็นไรหรอก เก็บมาฝากน้อง <laughs> ขำๆขำๆโอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันในห้องเรียน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ